ทุกคนด้วยนะครับ เรากินอาหารเสริมมาทั้งชีวิตเลย แต่พอเราจะมาเปลี่ยนกินเคลียร์ปุ๊บมากินอันนี้ก็ว่าถืออันนี้ก็ว่าถืออันนี้ก็ว่าถืออันนี้แห้งว่าถืออีก ย้อนกลับมาครับให้มากินดีท็อกก่อน ตัวดีท็อกจะเป็นตัวล้างก่อนครับ เป็นการล้างสารพิษในร่างกายของเราโดยเฉพาะลำไส้นะครับ มันจะช่วยทำให้ให้เราไม่ดีท็อกไม่ได้มีไม่ได้มีสรรพคุณไปในทิศทางในการเพื่อเป็นยาระบายหรือยาถ่ายนะ นะครับ แต่มันเป็นการล้างลำไส้ออกไป ทีนี้การลำไส้นะครับ มันไม่ล้างของใหม่ มันล้างของเก่า ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าใครก็ตามที่ กินดีท็อกแล้วจะไปกินเนื้อย่างเสียใจมันยังค้างอยู่ มันยังค้างอยู่นะจ๊ะ <laughs> คุณน้อง มันยังตกค้างอยู่ มันจะไปล้างทั้งมันจะล้างขอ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 งเก่าก่อนนะครับ เพราะว่าพอเรากินของใหม่เข้าไป มันจะมีระบบระบบที่เรียกว่าระบบอ่าเมตาบอลิซึมเนี่ย มันจะมีการเผาผลาญมันก่อนนะ เผาผลาญแล้วให้พลังงานไปก่อนนะครับ แล้วทีนี้พอหลังจากหลังจากที่มาใช้ตัวนี้มันจะไปเอาของเก่าไปก่อนนะนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยได้ได้เป็นอย่างดี แล้วเป็นกลิ่นกลิ่นดีมาก แล้วกลิ่นหอมนะครับ ได้จากผลแอปเปิลสีเขียว และที่สำคัญคือมันมีสมอไทยครับคุณแม่ มีสมอไทยตัวนี้เป็นราชาสมุนไพรที่ช่วยในสถานการณ์ที่ดีมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะมันจะเป็นการรู้ปิดรู้เปิดอัตโนมัติ เพราะว่าอะไร การกินการกินสมอไทย ถ้าใครนะ อย่างอย่างเช่นคุณแม่เนี่ยกินสมุนไพรมาตลอด ถ้ากินสมอไทยเพื่อเป็นการยาระบายเนี่ย เขาจะรู้ปิดรู้เปิดคืออะไรครับ พอถ้าคุณกินในปริมาณที่มาก คุณจะขี้เยอะ แต่ถ้าคุณกินในปริมาณที่น้อย คุณจะขี้น้อย สำหรับสมอไทยนะ แต่บังเอิญมันอยู่ในสัดสัดส่วนที่พอเหมาะของดีท็อก มันจะรู้ปิดรู้เปิดหมายความว่า รู้เปิดรูทวารให้ให้ขับออกมา แล้วพอมันหมดในฤทธิ์ของนี้แล้วมันก็จะปิดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหายห่วงกับการไปนั่งเฝ้ากับห้องคอห่าน หายห่วงเลยหมดห่วงกับการที่แบบกินแล้วไปต้องทรมานอยู่ในห้องน้ำสี่ห้าชั่วโมงหายห่วงเลยครับนะนี่คือวิธีการของตัวนี้นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเขามีโซเดียมฮับแล้วเขาก็มีกากใยไปในตัวดังนั้นเนี่ยอุจจาระเราจะไม่ได้เป็นแบบเป็นก้อนแข็งดำนะครับ มันจะเป็นแบบนิ่มๆออกมาแล้วก็ถ่ายให้เราถ่ายง่ายขึ้น นี่คือวิธีการในการใช้ของตัวดีท็อกเนี่ยครับมีภาพเยอะมากที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้นะครับ คนไข้มีปัญหาเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยนี่คือสัญญาณเตือนที่คุณต้องใช้ดีท็อกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวท้องอืดท้องแน่นมีกลิ่นตัวระบบเผาผลาญมีปัญหาโยโย่พวกเนี้ย บวมน้ำอย่างเงี้ยมีปัญหาเลยนะครับ ก็คือคุณต้องใช้ดีท็อกเลยนะครับ อันนี้นะนี่คือภายนอกนะครับ มีสิวเกลือกกระมีกลิ่นปากพุงโยนะครับ พวกนี้นะครับ นะก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ก็ควรจะต้องใช้ดีท็อกเลยทันทีนะครับอ่ะ ราคาสามร้อยเก้าสิบห้าบาท ราคาขายปลีกอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบ ตัวนี้เป็นตัวที่ที่แนะนำว่าให้ให้เชียร์ให้เชียร์ใช้เลย ถ้าแบ่งเป็นถ้าแบ่งเป็นอ่าเป็นซองนะครับ ในหนึ่งในหนึ่งกล่องมีห้าซอง
ห้าซอง
ถ้าตีไปเป็นค่าเฉลี่ยแบบแบบเหมาเหมาเนาะก็แปดห้าสี่สิบ ก็แปดสิบบาทต่อหนึ่งซอง แนะนำว่าให้พกไปให้กับลูกค้าเลย ก็คืออาจจะแบบขายซองละหนึ่งร้อยก็ไม่เสียหาย เพราะว่าถ้าขายซองละหนึ่งร้อยก็ไม่เกินราคาขายปลีก เพราะราคาขายปลีกห้าร้อยห้าสิบโอเคไหมครับ ถ้ามันมีห้ามันมีห้าซอง วิธีการกินให้กินก่อนนอนเท่านั้น แนะนำนะให้กินก่อนเท่านั้น เพราะอะไร เพราะในขณะที่เราทำงานตอนเช้าเนี่ยครับ ถ้าเรากินปุ๊บ มันจะมีเวลาของมันนะครับ ที่ที่จะต้องรอให้มันให้ให้มันให้มันขับถ่าย เดี๋ยวมันจะไปกระทบกับงานของเรา จู่ๆนัดลูกค้าจะทำงานได้เงินแล้วอ่ะ แต่ปวดท้องเนี่ยเนาะ เดี๋ยวพยาอะไรเขาเขาเรียกบอกว่าสิเป็นพญากับมะขี่ <laughs> เห็นนะนะอันนี้นะครับนี่คือนี่คือดีท็อกนะครับอ่ะตัวต่อไปเป็นโกโก้จะจบแล้วนะครับโกโก้ผมจะลงให้ก็คือตัวสินค้าเกี่ยวกับการกินนะครับ ส่วนการใช้ภายนอก